เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับกับ Pixelmon Saieiw รู้ไหมครับทำไมวันนี้ผมถึงกลับมาเนี่ยก็เพราะว่าในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่แอดมินใหญ่ชิกิ on เกมอยู่ฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยจำได้แล้วก็เมื่อเดือนก่อนผมก็ได้ทำการสอยแอดมินไปถึง2คนเลยทีเดียวเชียวและไหนๆแอดมินเนี่ยก็ทำการ on เกมอยู่วันนี้เนี่ยผมจึงมาสอยแอดมินอีกคนหนึ่งครับซึ่งถ้าหากว่าผมสอยหมดเนี่ยบอกเลยครับเจ้าของเซิร์ฟนี้เนี่ยก็กลายเป็นของผมแล้วล่ะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจ้าเอแอดมินกันดีกว่าฮะ
Yeah, boy.
ทับ TP ไปหาเลย1 2จ้าเอปึ๊บอ้าวอยู่ด้วยโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะ ว่ายังไงครับผม
โอ้โห อยู่อย่างนี้แอด1-1กันไหมครับแบบว่าสุ่มโปเกมอนมาสอยสู้กันอะไรเงี้ยมาดวลกันไหมแอด
อ่า จะไหวกับผมหรือเปล่าคุณ
คือ ผมตบแอดลองไป2คนแล้วอะตอนนี้ก็ถึงคิวแอดใหญ่แล้วอะ
โอ้นี่ตบลูกน้องผมไปสองคนแล้วเหรอเนี่ย
ตบไปแล้ว2คนครับแล้วคราวนี้ก็เป็นตาแอดไงก็แบบว่าเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องสุ่มกันนะแล้วก็สูตรเดิมที่ผมตบเลยก็คือว่าทำการเปิดกล่องสุ่มทั้งหมด15กล่องครับเป็นกล่องสุ่มโปเกมอนตำนานทั้งหมดฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการมา
อืม
battle กันครับผมซึ่งถ้าผมชนะเนี่ยเซิร์ฟนี้ถือว่าผมขอเลยละกันนะโอเคปะ
โอ้โหจะทำได้หรือเปล่าไหมนะ
โอ้โห โอเคครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวรบกวนแอดเสกกล่องเข้าตัวผมเลยดีกว่า
ได้เลยฮะสักครู่หนึ่ง
โอเค
A few minutes later.
อุ้ยแต่โซนนี้นี่โซนสวยเนี่ยอันนี้โซนอะไรครับเนี่ย
โซน quest ครับผมจะเป็นโซนที่ให้ผู้เล่นต่างๆมาทำ quest กันได้ฮะที่นี่เลย
อ๋อเป็นโซนใหม่ของ Pixelmon Saieiw ป่ะ
ใช่แล้วฮะโซนใหม่ที่แอดมิน quest ของเราทำไว้ให้ฮะเอสมีมิสเตอร์จิมมี่นั่นเองฮะ
โอ้โหอ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคเลยโอเคเอาเป็นว่าอันนี้เป็นโซนใหม่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันที่โซนนี้ไหมแอด
ได้เลย
โอเคมาเลย
เราจะเปิดกันกี่กล่องนะ
15กล่องครับผมเป็นกล่องโปเกมอนตำนานแล้วก็แต่ใช้จริงหยิบโปเกมอนไป6ตัวแต่ใช้จริงใช้สู้แค่4ตัวครับตามกฎเดิมที่เรารู้จักกันเลย
อ่าโอเคนี่15กล่อง
โอเค เข้าตัวมาแล้วครับ Legendary Case เอาเป็นว่าด้วยความที่ผมมาทำการท้าแอดมินสู้เนี่ยเดี๋ยวผมให้โอกาสแอดมินเปิดก่อนเลยละกัน
มา อ่ะได้เลยแต่ก่อนจะเปิดกัน
ยังไงครับ
ผมมีที่ เราไปหาโชคกันก่อนดีกว่า
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
เรามีถ้ำซอยคิงทองครับผม
เฮ้ยใช่เหรอ
นี่เลย นี่เลย
เฮ้ยคอยคิง
นี่เลยฮะ
เชี่ย
ถ้ำผู้เฒ่าคอยคิงฮะ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
มาขอพรได้ฮะที่นี่
ขอพรกับปลาศักดิ์สิทธิ์เฮ้ย
ใช่แล้วฮะลองกดดูฮะ
เฮ้ย
อ่า
แฮมตุงได้ขอพรกับปลาศักดิ์สิทธิ์เพื่อเพิ่มโชค
ใช่แล้ว
อ้าวงี้ดวงผมก็ดีแล้วดิขออนุญาตสุ่มหาอาเซอุสนะครับแป๊บเปิดเลยเปิดเลยแอด
มา มาเลยฮะ เปิดโชว์แล้วฮะเป็นตัวแรกอ่ะ
อ๋อเปิดแล้วเหรอไหนดูหน่อยปึ๊บเฮ้ย
เลจีสตีลครับผม
เลจิสเตลโอ้โห ใช้ไม่ได้เลยครับดวงแอดมินนี่สงสัยจะโดนผมตบซะแล้วดิเดี๋ยวผมเปิดของผมบ้างแล้ว
โอ้โห อ่ะ มาเลยฮะ
มาแล้วครับผมกดเปิดไปแล้วแล้วขวานลงมาจานมาตุ้ม คล้ายว่าจะชิบหายแล้วครับแล้วแอดมินเปิดตอนนี้จะได้ตัวอะไรแล้วขวานลงมาจามตุ้ม โคบาริออนโอ้โหใช้ได้นะเนี่ยเฮ้ยดวงแอดใช้ได้เลย
โอ้ ใช้ได้อยู่ฮะ ถือว่าได้อยู่ฮะ <coughs> เราใช้ได้เลย
โอ้โห อ้าวเอาดิเอาดิ แบบนี้ค่อยเรียกว่าตึงมือขึ้นมานิดนึงครับยังไงผมเหลือ14กล่องไงผมเปิดของผมละ
โอเค
โอเคปึ๊บ
มาฮะ
โอ้โห double ลาติอาร์ตอะไรครับเนี่ยโอ้โหใครว่าจะเจ๊งแล้ว
มาฮะกล่องที่ 3 ของผมนะฮะ
เฮ้ยแล้วกล่องที่3ของแอด มิวทู โอ้
เอ๊ะ
เฮ้ยโกงปะเนี่ยครับ
หนึ่งทูผมแค่นี้
โอ้โห เก
ก็รู้กันอยู่ก็รู้กันอยู่ฮะ
ิน โอ้โห
<coughs> ที่นี่ฮะรู้กันฮะ
อันนี้แอดมินแอบเพิ่มดวงให้ตัวเองป่ะครับเนี่ยแบบแอบไปขอพรคอยคิงมา2รอบอะไรเงี้ยอุ้ยเลยชิลำ
ครับ อุ้ยเลยที่ลำ
มังกรขาวโอเค
แย่ละ
โอเคโอเคอุ้ย
แย่ละเราต้องหาตัวปราบมังกร
เอ้ยมีตัวป่ามังกรด้วยเหรอไหนไหนดูดิ
ตัวปราบมังกร ปราบมังกรเป็น
ตู้ม เลจิไอ
เลจีไอนี่ฮะน้ำแข็งปราบมังกรนะผม
งั้นผมต้องหาตัวไฟมาปราบบ้างและน้ำแข็งเนี่ยแล้วก็ลงมาเป็นตุ้ม
โอเค ผมเป็น
ฮูป้า
คูป้าโอ้
โอเคโอเค
มาฮะตัวที่ห้าครับผม
ยุกซี่โอเคเดี๋ยวผมเปิดเป็นกล่องที่5เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดกันยาวๆกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยววัด
อูซี่ฮะ ได้เลยฮะ
เดี๋ยวผมวัดที่กล่องนี้แหละของแอดได้ยุกซี่เดี๋ยวของผมได้ตัวอะไรดูที่กล่องนี้ละ
มาเลยจังหวะนี้เป็น
ตูม อาเตโอ เอาดิครับโอ้ดวงผมมานะครับเนี่ยตาเนี่ยวันเนี้ย
ไม่นะ
สงสัยจะได้ยึดเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วดิโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้เหลือคนละ10กล่องนะเดี๋ยวเราเปิดยาวๆกันเลยดีกว่าอย่าไม่แอบดวงผมละกันขออนุญาตหนีไปเปิดเลยฮะ
มีพระเจ้าไม่เข้าข้าง อืม ได้เลยฮะ
โอ้โหอาเซอุสมาแล้วทรงนี้ผมชนะแน่ๆว่ะหุย เชี่ย
อะไรฮะอะไรฮะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหดูเลย โอ้โหแล้ว
ได้เวลารวมร่าง
นี่เป็นไงฮะ
ผมเหลือกล่องท้ายละผมเหลือกล่องท้ายละเปิดพร้อมกันเลยดีกว่ามา
มาฮะกล่องสุดท้ายของทั้งคู่ครับผม
3 3 2 1ไป เฮ้ยกดเปิดไม่ติดโอเค มาครับ ขอให้แอดเกลือ
ขอแอบดูฮะ
เซเลบี้
เดี๋ยวพี่
ไลโคโอ้โห
ไมโคร
โอเคโอเค
ผมว่า
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เปิดกันครบแล้วเอาเป็นว่าผมให้เวลาแอดมินไทยอินเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon saieiw 2 นาทีครับ
สักครู่ฮะ
โอ้โหเสียหมด
โอเคฮะครับผม Pixelmon Saieiw นะฮะเปิดมาได้ประมาณหลายเดือนแล้ว ก็ลองมาเล่นกันได้ครับผมฐานผู้เล่นก็มีประมาณ 80 up ขึ้นไปแต่ละวันนะครับผมมีกิจกรรมมากมายครับผมอีเวนต์ต่างๆมากมายครับดูแลที่แอดมินทุกคนนะครับผมมีโซน quest ได้ทำมีโซน PVP ตอนนี้มีโซนเปิดใหม่โซน PVP แย่งของครับผม อ่า ลองมาเล่นกันได้ครับผม
โอเคลองมาเล่นกันได้ครับแล้วถ้าใครอยากจะสุ่มดวงดีๆเนี่ยก็อย่าลืมมาขอพรกับคอยคิงทองด้วยนะกัน
ใช่แล้ว
โอเคเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราเปิดกันครบแล้วเดี๋ยวเราไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์จัดโปเกมอนกันดีกว่าแอดแล้วก็อย่างที่สูตรเก่าๆเลยกดเดิมๆใช้โปเกมอน6ตัวแต่สู้จริงใช้แค่4ตัวแล้วปรับเวล50นะครับห้ามเรียน
ได้เลย ได้เลย
skill เพิ่มเติม แล้วก็โปเกมอนที่ตัวไหนที่เวล2เนี่ยจะสามารถทำการพัฒนาเป็นเลเวล3ได้พัฒนาเป็นร่างสุดท้ายได้นั่นเอง
โอเค
ตามนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับซึ่งในระหว่างการจัดเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไมค์ไปแอบซุ่มบอกแผนกับคนในช่องแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวกลับมา
ครับผม
เจอผมเลยโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวผมก็ได้ทำการปิดไมค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งบอกเลยเสร็จผมแน่ๆโอ้ได้ของดีอย่างนี้จะเหลือเหรอครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวจับแยกมาก่อนนะโปเกมอนที่เราได้มาเนี่ยจะมีอะไรนะอาเซอุสใช่ปะอ๋อตรงนี้อยู่นี่หมดเลยอยู่นี่หมดเลยโอเคโอเคเรามีที่ใช้ได้ที่น่าจะมีแกรเทียอาเซอุสซามาเซนต้าแล้วก็มีอันนี้คิวเลมผมมี2ตัวนี้แล้วจากนั้นก็ จะใช้เป็นอาเซอุสโอเค โอเคจากนั้นเนี่ยทันโดรัส โอเคจะมีน่าจะมีประมาณนี้ป่ะเอนเต้ โอเคที่ผมจำได้ก็มีประมาณนี้ครับผม2 4 6 8 10 12 10 13ตัวอีก2ตัวไม่เป็นไรหรอกนะหายไปเถอะตัวจริงๆที่ผมคิดว่าผมน่าจะใช้เนี่ยน่าจะมีอาเซอุสแล้วตัวนึง จากนั้นเนี่ยเราจะใช้เป็นคิวเลมกับเลชิรัมผสมร่างกันครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารวมร่างกันเลยดีกว่าไปรวมร่างปึ๊บโอเค โอเคครับจากนี้เนี่ยเราก็ได้เป็น คิวเลมไว้มาแล้วครับโอเคตอนนี้เราก็ได้เป็นโปเกมอน2ตัวนี้มาแล้วจากนั้นเราเอาซามาเซนต้าเอาแกรสเทียมาใส่ครับผมจากนั้นเนี่ย โอเคตอนนี้ผมกับแอดก็จัดทีมกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวแอดคิดว่าตรงไหนเราเหมาะกับการ battle มากที่สุดเนี่ยรบกวนแอดพาผมไปเลยละกัน
ได้เลยครับ
โอเค
เดี๋ยวผมบินมาเลย
แล้วฝากลากผมไปด้วยเนาะ
นี่เลยครับสถานที่นี้
แต่โอ้โห อะไรตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย
ครับผม ตรงนี้คือลานกิจกรรมครับผมลานกิจกรรมของกิจกรรมต้นไม้ครับผม
เฮ้ยเอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
ก็คือกิจกรรมนี้จะให้ทุกคนมาปลูกต้นไม้กันฮะแต่ว่าถ้าใครปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้โตเนี่ยจะถูกคัดออกครับผมคนสุดท้ายแล้วก็คือได้รางวัลไปครับผม
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคงั้นนอกจากตรงนี้จะเป็นที่ปลูกต้นไม้เนี่ยผมว่ายังสามารถเป็นอีกที่หนึ่งได้ครับผมอย่างเช่นลานฝั่งแอดมินยังไงล่ะ
ก็มาดิครับ
โอ้ก็มาดิครับมาครับเฮ้ย มา โอเคเดี๋ยวผม setting เป็นโปเกมอน4ตัวหรือใช้เวล50ครับ
ครับผมได้เลย
มาเลย ในที่สุดผมก็จะได้เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon Saieiw แบบเต็มตัวละขออนุญาตเลยครับวันนี้ เลือกไป4ตัว เรียงกันไปงี้เลย ปึ๊บ ไป มาครับผมตัวแรกใช้เป็นเซอร์เนอัสส่วนของผมใช้เป็นซามาเซนต้าครับผมโอเค เซอร์เนอัสเป็นโปเกมอนธาตุ fairy ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
โอเคโอเคเซอร์เนอัสเป็นโปเกมอนธาตุ fairy ดังนั้นแพ้ธาตุพิษกับเหล็กเข้าทางซามาเซนต้าของผมเลยครับ Iron Head เฮ้ย
อุ้ย
แรงอยู่นะทำเป็นเล่นไปฝั่งข้ามใช้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อโอเคโอเค
ไม่โดนฮะ
โอเคงั้นก็เข้าทางผมกระแทกหน้าไปอีกทีนึงครับ
ไม่ตายครับผม
โอ้ยส่วนมาบุญพาตายเลยเหรอ
ขออนุญาตสวนกลับเลยฮะ
โอ้โหเกินไป โอ้โหแรงไปงั้น ผมขออนุญาตใช้เป็นไพ่ตายของผมเลยละกันอาเซอุสครับผมเพราะว่าอาเซอุสของผมเนี่ยมี skill ที่มีชื่อว่า Extreme Speed ยังไงล่ะ เปิดก่อนได้เปรียบอ้าวงั้นก็ลองดูสิคุณเอ้ย
ผมไม่ยอมหรอกนะ
ส่งโปเกมอนกลับเอ้ย
ผมก็เปลี่ยนเป็นโคบาไลออนนะฮะ
โอ้โห มีเปลี่ยนโปเกมอนหนีผมด้วยเชิงดีจัด
ใช่แล้วขออนุญาต
โคบริออนเป็นธาตุโลหะต่อสู้ดังนั้นแพ้ธาตุไฟต่อสู้แล้วก็ดิน โอเคได้อยู่
ใช่แล้ว
งั้นแพ้ดินด้วยความที่อาซิอุสของผมมี Earth Power กระแทกไปเอ้ยแล้วฝั่งข้ามบัฟ Swords Dance มา
อุ๊ย
เกินไป Swords Dance เลยเหรอ
แย่แล้ว
ผมสิแย่แต่ผมไม่หวั่นเฮ้ย
ผมใช้ Secret Sword ครับผมท่าต่อสู้นั่น้เอง
โอ โอ้ เวอร์เวอร์จัดเชี่ย
เป็นไงบ้างฮะ
เอาละครับตอนนี้รู้สึกว่าเห็นแววชิบหายแล้วส่งมาเป็น ไว้คิวเลมเลยละกันฮะใช้ท่าเป็น Fusion Flare เฮ้ย
Secret Sword ครับผม
อย่าบอกนะแอดมินแข็งแกร่งขนาดนี้เลยน่ะ
แน่นอนอยู่แล้วไม่งั้นจะมาเป็นแอดใหญ่ได้ยังไงครับผม
โอ้โห ผมประเมินพลังแอดมินไว้ต่ำไป โอ้ไม่เป็นไรตัวความหวังผมครับแก๊สเทียที่ไม่มีท่าโจมตี Take Down ไป
แอดเทียแพ้เหล็กและแพ้ต่อสู้ครับผมซึ่งผมมีทุกอย่างเลยฮะ
<laughs> โอเค ราตรีสวัสดิ์โคตรไว เฮีย
เรียบร้อยครับผม
สมแล้วที่เป็นแอดใหญ่โอ้แอดผมรู้สึกถึงความพ่ายแพ้เลยครับแอดโอ้โห ผมคงต้องยอมรับความพ่ายแพ้ไปก่อนว่ะครั้งเนี้ย
เป็นไงบ้างฮะ
แต่แอดรู้ไหมว่าครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแก้มือโดยที่ผมอยากจะไปทำบุญมากยิ่งขึ้นและครั้งหน้าเนี่ยผมจะขอให้แอดเนี่ยดวงไม่ดีสุ่มได้แต่เทพรองเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เลย
นั่นเลย อ่า โอ้โห โอ้โห
โอเคนะเอาเป็นว่าก่อนจะจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมให้โอกาสแอดเนี่ยด้วยความที่แอดชนะผมเนี่ยโปรโมทเซิร์ฟอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะไป
ครับผมก็อีกครั้งหนึ่งนะฮะเซิร์ฟ Pixelmon Saieiw นะฮะมีโปเกมอนมากมายมีกิจกรรมมากมายครับผมกิจกรรมต่างๆก็จะมีกิจกรรมแจกของแจกต่างๆกิจกรรมแจกหลุมและกิจกรรมไลค์แชร์นะครับผมโปรโมชั่นมากมายฮะมีให้เลือกเติมกันได้ ครับผมเราเจอกันที่โปเกมอน pixelmon saieiw นะครับผม
โอเค โอ้โหจริงผมไม่อยากให้เวลาในการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์เลยว่ะแต่ยังไงผมแพ้อะเนาะเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะมาแก้มือให้เพื่อนๆดูกันครับว่าคนอย่างผมเนี่ยก็มีของผมสามารถเอาชนะแอดได้แต่ครั้งนี้เนี่ยผมแค่อ่อนให้นั่นเองอะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดมินเขาด้วยเนาะแอดอยากมีอะไรอยากโปรโมทเพิ่มป่ะครับหรือว่ามีแค่อยากแค่โปรโมทเซิร์ฟเวอร์
ประมาณนี้แหละฮะก็
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหม
ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ต้องลองมาเล่นแล้วอะ
โอเคครับเอาไว้ว่าเจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันครับผม see you บ๊ายบาย